สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาอัปเดตข้าวโพดอีกแปลงหนึ่งนะครับ แปลงนี้นะครับ เป็นข้าวโพดที่เพิ่นปลูกลักษณะแบบว่าผสมกันนะครับ เอาเมล็ดพันธุ์ผสมกันสองสายพันธุ์นะครับ แปลงที่เห็นอยู่นี่นะครับ เพิ่นปลูกนะครับ สายพันธุ์ลูกผสมนะครับ เอา 789 กับ 339 นะครับ ผสมกัน ใส่ในเครื่องหยอดเครื่องเดียวกันนะครับ แล้วก็หยอดเลยนะครับ เวลาออกมามันก็สิสลับกันนะครับ มีทั้ง 789 แล้วก็ 339 นะครับ พอมันใหญ่ขึ้นมานะครับ มันก็จะดูแลกันจั่งซี้ เพิ่นว่าไอ้พันธุ์ 789 เนี่ยมันอยากล้มง่ายนะครับ เพิ่นก็เลยเอาตัว 339 เนี่ยเป็นตัวที่ว่าบังคับบ่ให้มันล้มนะครับ ให้มันพยุงไว้ ก็เอาสองสายพันธุ์ปลูกใส่กันเลยนะครับ ก็บ่ผิดครับ นี่เบิ่งมันออกมานะครับ มันก็สิขึ้นมาประมาณนี้นะครับ นี่กำลังเป็นฝักพอดีนะครับ เบิ่งความงามของฝักมัน ทั้งขอบมันนะครับ ก็สิฝักบ่ใหญ่ปานใด แต่ว่าทางในมันก็งามนะครับพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกอีกแบบนี้ก็ดีอีกแบบหนึ่งนะครับ เพราะว่าเพิ่นว่าเพิ่นปลูกแบบนี้แล้วมันโอเคนะครับ ผลผลิตมันก็เป็นไปตามที่ต้องการได้หลาย เพิ่นว่า เพิ่นก็เลยเฮ็ดมาในปีที่สอง ปีกายเพิ่นก็ปลูกแบบนี้นะครับ ผสมกันสองสายพันธุ์นะครับ แปซิฟิก 789 กับ 339 นะครับ เบิ่งความงามของข้าวโพดเพิ่นนะครับ ปลูกไว้สุดเลยครับพี่น้อง ฝักใหญ่ครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งพุ้นครับ ฝั่งพุ้นก็งามเหมือนกันครับ เดี๋ยวเบิ่งอีกฝั่งหนึ่งครับ ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ฝักสิใหญ่กว่าฝั่งพุ้นนะครับ มันคืออะไรครับ แต่ว่ามันก็ ลักษณะของมันนี่คือต้นหนึ่งมันมีสามฝักนะครับ ออกมานำกัน 339 เห็นบ่ครับ มันจะมีแง่งนะครับ มันบ่ออกฝักเดียว มันจะเป็นมีฝักซ้อนกันออกมานะครับ แต่ว่าก็ฝักใหญ่อยู่ครับ ไม่ว่าจะสองฝักก็ฝักใหญ่คือเก่านะครับ เฮ้ย มาเบิ่งนะ ฝักค่อนข้างใหญ่ครับ ส่วนนี้ นี่ ต้นนี้ก็สองนะครับ ต้นนั้นก็สองนะครับ ฝักเพิ่น ตัวนี้ผสมกันสองสายพันธุ์นะครับ 339 789 เป็นความใหญ่ความยาวครับ ต้นข้าวโพดสูงครับ เบิ่งไกล ตัวนี้เป็นลักษณะแบบว่าเพิ่นจะคูนดินไว้นะครับ แล้วก็ปลูก เพื่อที่จะปลูกได้เทิงหน้าฝนก็ปลูกได้ หน้าแล้งก็ปลูกได้นะครับ ตัวนี้เป็นลักษณะการถมที่ขึ้นจากงานนานะครับ เพื่อที่จะปลูกข้าวโพดนะครับ เบิ่งชมข้าวโพดความงาม ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ฝักใหญ่ครับเนาะ เป็นหมดครับ ต้นน้อยต้นใหญ่ก็เป็นหน่วยเบิด เป็นลูกเบิดครับ สูตรนี้ก็ ใครสนใจก็ไปลองเบิ่งครับ ปลูกแบบผสมกันนะครับ บางต้นก็ 789 บางต้นก็ 339 ออกติดกันเลยนะครับ แตกต่างกัน ขนาดฝักมันนะครับ ซุมที่เป็นแง่งส่วนมากจะเป็น 339 นะครับ มันจะมักออกแบบเป็นแง่งหลายนะครับ เบิ่งฝักมันครับ ใหญ่แฮงครับ นี่ มีแฮงใหญ่แฮงนะครับ สองฝักส่วนมาก เป็นการปลูกนะครับ ระยะห่างเพิ่นก็เฮ็ดส่ำนี้นะครับเนาะ ประมาณ 60-70 นะครับ พอมันใหญ่ขึ้นมาหญ้าก็มีคือกัน เติดนะครับ ใส่ขี้ไก่ฮองพื้นปกตินะครับ แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะครับ แปลงนี้เพิ่นจะให้ระบบน้ำแบบ เป็นแบบสปริงเกอร์นะครับ นี่ ต้นนี้เพิ่นบ่ได้มาหดน้ำมาหลายมื้อแล้ว มันเริ่มเหี่ยว เบิ่งขอบมันนะครับ เริ่มเหี่ยวแล้วนะครับ คันบ่ได้หดน้ำมันแป๊บเดียวก็เหี่ยวนะครับ ต้องดูแลตลอดนะครับ เป็นตัวอย่างอีกแปลงหนึ่งครับ ใครจะปลูก ลองเอาไปเฮ็ดคือเพิ่นเบิ่งนะครับ ปลูกผสมกัน ผลผลิตก็โอเคอยู่ครับผม แปซิฟิก 789 กับ 339 สูตรผสมครับ ให้พี่น้องเบิ่งเป็นตัวอย่างครับผม